เอาละมาดูกันนี่แบบฝึกหัดเนาะ ข้อที่10เขาบอกว่ากำหนดให้ u แทนเอกภพสัมพัทธ์โอเค ส่วนที่แรงเงาของ ในแผนภาพข้อใดคือ A union B ลบ C ครับผม อันนี้ไม่ยาก อันนี้ทำไปพร้อมกันยังได้เลย เวลาที่เรามองเนี่ย เราต้องมองหา B ลบ C ก่อนถูกปะB ลบ C คือพระจันทร์เสี้ยวครับ ไหนเอ่ย ภาพไหนคือ B ลบ C ครับ
อ่า
หรือพูดใหม่
B ลบ C
หรือพี่พูดใหม่ ในคำตอบจะต้องไม่มี C ใช่ไม่ใช่ ข้อไหนตัดทิ้งก่อนเลย
สี่
ข้อ4ถูกต้องเดี๋ยวพี่ค่อยๆตัดทิ้งนะ ข้อ4ตัดทิ้งก่อนเลย นะฮะ ข้อ4ตัดทิ้งก่อนเลย ในคำตอบต้องไม่มี C แน่ๆน้องเห็น A union ไหม
อ่ะ
แปลว่าคำตอบต้องมี A ไหม
อ่ะ
ข้อไหนที่ไม่มี A ฮะ
อืม
จริงๆทุกข้อเลย
ทุกข้อโจทย์ข้อห้า
ใช่ เพราะนั้นข้อที่ถูกคือข้อ
ห้า
เนี่ยดูอย่างเงี้ย ง่ายๆอย่างเงี้ยโอเคป่ะ ดูทีละชิ้นก็ได้นะ A union ก็คือต้องมี A แน่ๆใช่ป่ะ ลบ C คือต้องไม่เอา C แง่ๆนะฮะ โอเค ง่ายๆก็ทำไปด้วยกัน อันนี้เดี๋ยวต้องคิดว่า ได้ลงมือทำละ36ฮะ จากการสำรวจผู้ใช้บริการโรงพยาบาล70คน น่าจะเป็น Universe 70แล้วไงต่อ พบว่ามีผู้ใช้โรงพยาบาล A 40 แล้วก็ใช้ทั้ง A และ B อยู่15แปลว่ามันมี2วงคือ A กับ B นะฮะ มีผู้ใช้โรงพยาบาลอื่นๆที่ไม่ใช่ A และไม่ใช่ B อ๋อมีวงนอกด้วยมีวงนอกด้วย10คน จากการสำรวจนี้มีผู้ใช้โรงพยาบาล B อยู่กี่คนครับผม นี่คิดในใจไม่ได้ต้องวาดรูปนิดนึง แต่วาดรูปแล้วก็คือง่ายเลย ใช่ไหม ก็มี A ปึ๊บ มี B อ่ะพี่ทิ้งไว้ตรงนี้ที่เหลือให้น้องทำ คิดยังไงอ่ะบอกพี่มาก่อน
ก็ เรารู้ทั้งหมด ว่าคือไม่เรารู้ว่าตรงกลางคือ15
เก่งมากเวลาทำโจทย์พวกนี้ต้องเริ่มจากตรงกลางก่อนอ่ะ15แล้วไงอีกครับ
แสดงว่า A จะมี25
A เฉยๆนะที่เป็นพระจันทร์เนี่ยจะมี25แล้วไงต่อ
แล้วก็ข้างนอกมีอยู่10
ข้างนอกมีอยู่10ทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่
เราเลยหัก70
เพราะนั้นคำตอบก็คือ70เนี่ยมันย่อมต้องเท่ากับใช่ป่ะทั้งหมดบวกกันตรงนี้ให้เป็น x ก่อนนะ25บวก15บวก10บวก x ใช่ไหมคิดอย่างนี้ใช่ไหม25บวก15เป็นเท่าไหร่ฮะ40ป่ะ
40
เพราะนั้น x มีค่าเท่ากับ20ถูกป่ะ แล้วเมื่อกี้น้องตอบเท่าไหร่ครับ
ก็20
แล้วดูรูปสิถูกไหม
เอ้ยไม่ มันต้องบวก35ด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้น ใช้ โรงพยาบาล B ก็คือ35คนนะครับ ตกลงไม่ใช่ว่าเราคิดไม่ได้นะข้อนี้ไม่ใช่ว่ายากเลยนะแต่ว่าเราโดนหลอกโอเคป่ะ นะจำเอาไว้นะฮะจำเอาไว้ คือโจทย์คณิตศาสตร์ต้องมีความระมัดระวัง นะเขาไม่ได้ถามว่าเฉพาะใช่ไหม ไม่ได้ถามว่าคนไข้ของโรงพยาบาล B อย่างเดียวมีกี่คนแต่เขาถามว่าใช้บริการ B มันก็ต้องรวมคนที่มัน intersection เข้าไปด้วยนะ โอเค